สวัสดีค่ะเรียนครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลุ่มของดิฉันก็จะมานำเสนอนิทานพื้นบ้านเรื่องชาวนากับงูเห่าค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วใน ที่อากาศเหน็บหนาว ยายหลานคู่หนึ่งได้ออกไปทำงานทำไร่ทำสวนตามปกติ แล้ว แล้วยายทำสวนไปเรื่อยๆ ได้พบกับงูเห่าที่ตัวเย็นแข็งหมดสติอยู่
เจ้างูเห่าเจ้าเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยตัวเจ้าเย็นเฉียบเลยเจ้าข้าจะรีบพาเจ้าไปกับเจ้าเดี๋ยวนี้แหละ
ยายก็ได้เดินไปที่ยังกระท่อมและก่อกองไฟให้ความอบอุ่นงูเห่า
สวัสดีย่าทำอะไรอยู่น่ะ
ก่อกองไฟน่ะ
ย่านั่นตัวอะไรน่ะ
งูเห่าไง
ย่าเก็บมาได้ไงรู้ไหมว่ามันอันตรายขนาดไหน
มันกำลังหนาวเย็นนะ
ย่าปล่อยมันไปเถอะ
มันกำลังหนาวเย็น
งั้นก็แล้วแต่ป้าแล้วงั้นก็แล้วแต่ย่าแล้วกัน ถ้าย่าเป็นอะไรมาผมช่วยนะ ไปแล้ว
พองูเห่าได้รับความอบอุ่นเพียงพอ งูเห่าก็ฟื้นขึ้นมา ด้วยสัญชาตญาณของความเป็นงูเห่าและสัตว์ดุร้าย จึงได้เข้าฉกย่า ย่าหมดสติ
ย่า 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 ย่าไอ้เจ้างูบ้า ตื่นสิ ย่า
ในที่สุดย่าก็สิ้นใจลง
สรุปนะคะ การที่เราข้องแวะเกี่ยวกับคนชั่ว ก็จะทำให้ภัยภัยอันตรายทั้งหลายเนี่ยเข้าสู่ตัวเรา ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ